โอ้ยอุ้ยทำไมอ่ะทำไมกดไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเอ็นเจทำอะไรของเธอเนี่ย
โอ้ยฉันก็พยายามจะกดดู cutscene นะสิชิกกี้
เฮ้ยใจเย็นก่อนเหมือนว่ารอบนี้ cutscene จะยังไม่มานะมันดูไม่ได้
โอ้โหก็ว่าแล้วเชียวโอ้โหฉันกดจนเมาส์จะพังแล้วเนี่ย
เอ้ยแต่ว่าถึงไม่มี cutscene นะก็มีอัปเดตใหม่มาในวันนี
และอัป้เดตใหม่นั่นก็คือ
นี่เลยอัปเดต Halloween Part 3อัปเดต The Maze
ว้าวหรือนั่นก็คือเขาวงกตกดกดกด
โอ้ยมี Echo ด้วยเหรอเอ็นเจ
ใช่แล้ว
เอาแหละถ้าอย่างนั้นเราก็อย่ารอช้าอยู่ใหญ่ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ
และอย่าลืมไปซื้อพวงกุญแจชิกกี้เอ็นเจและกวางเดอกันด้วยนะ
แล้วถ้าพร้อมกันแล้วไปลุยกันเลยดีกว่า Let's go bro
Let's go มีขายใน Shopee ไปล่ะ
พวงกุญแจชิกกี้เอ็นเจกวางเด๋อสามารถสั่งซื้อได้แล้วที่ลิงก์ Shopee ด้านล่างเลยนะครับทุกคน เอาแหละฉันรออัปเดตนี้มานานมากแล้ว week ที่3 week สุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่ามันจะต้องมีอะไรแบบว่าสุดยอดมากๆแน่ๆ
ไม่มีอะไรสุดยอดไปกว่าการที่เราโดน YouTube แบนอยู่ตอนนี้แล้วล่ะเอาจริงๆ
เฮ้ย เฮ้ยยังไม่โดนหายแบนเลยครับตอนนี้ยังเซ็งอยู่เลยเนี่ย
เฮ้ย YouTube ฉันอายุมากกว่า 18 แล้วรีบๆปลดแบนซะด้วยล่ะไม่อย่างนั้นนะฉันจะเอาสิ่งที่เรียกว่าไข่ไปป่าบ้านนาย
เธอจะพูดว่าขี้ใช่ไหมเอ็นเจ
ไข่ชิกกี้โอ้ชิกกี้ฉันเจออะไรบางอย่างโอ้โห
เจออะไรบางอย่างฉันเพิ่งจะขยายโอ้ my god อะไรกันล่ะเนี่ยเอ็นเจ
ฉันบอกแล้วตอนแรกเห็นว่าเหมือนพุ่มไม้มันแหลมๆออกมา
พุ่มไม้โอ้จริงๆด้วยโอ้โหอะไรกันล่ะเนี่ย
โอ้ ยโอ้เหมือนจะต้องใช้3
โอ้
ticket อ่ะ
Haunted Maze เอ็นเจเขาวงกตผีสิง
ว้า วชิกกี้นายหลบไปหน่อยฉันอยากมองกว้างๆ
โอเคเดี๋ยวฉันหลบให้เอ๊ะเดี๋ยวนะแล้วพอสังเกตดูดีๆเนี่ยตรงข้ามจาก Haunted Maze เนี่ยมันมีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร
Grand Opening 2 วันซื้อ
โอ้เหมือนจะเป็นซุ้มแบบว่าซุ้มงานเทศกาลอะไรสักอย่างเลยอะ
เหมือนต้องผ่านไป2 วันก่อนจะพรุ่งนี้ถึงจะเปิดสินะ2 คืนเหรอ
อย่างนี้นี่เองงานเทศกาลวันฮาโลวีน
งานเทศกาลฉันอยากเล่นมานานแล้ว
เจ๋งแจ๋วเลยว่าแต่อีก2 วันเลยอย่างนั้นเหรอ
อีก2 วันเพราะฉะนั้นเราใช้ชีวิตปกติกันก่อนนะชิกกี้
ว่าแต่ตรงนี้มันมีเขียนว่าให้ใช้ ticket ด้วยนะถึงจะเข้าได้3 ticket เลยอะ
ฉันว่า ticket น่าจะได้มาจากเจ้านี่หรือเปล่าดูสิตรงนี้มันมีเหมือนแบบว่าใบปริ้นอะไรด้วยอ่ะเนี่ย
โอ้ยจริงด้วย NJ ช่างสังเกตจังเลยแล้วเหมือนว่าเจ้าเครื่องนี้จะมีทั้งหมด3อันพอดีเป๊ะเลยอะ
อ้าวชัดเจนอู้ชิกกี้อย่าบอกนะว่านี่คือซุ้มยิงปืนอ่ะ
อุ้ย
อุ้ยยิงปืนได้ด้วยนี่
Air Rifle โอ้ปืนอัดลม NJ แปะแปะแปะ
ดังแปะ แปะ
โอ้ยกระสุนปืนอัดลมกระจอกชะมัดเลยอะ
นี่เนี่ย เฮ้ยแล้วมันยิงเนาะเดี๋ยวฉันเอาไปลองยิงกระต่ายดูก่อนนะปุ้งยิงได้ด้วย
อุ้ยยิงเข้าด้วยเหรอ
ยิงเข้าด้วย
โอ้แต่เบาเบามาก
โอ้โหเบาแบบว่าอย่ายิงเลยก่อนใช้นี้ดีกว่านี่โอ้ยจิกกี้แคมป์จะดับแคมป์จะดับ
โอ้ยแคมป์จะ
โอ้โหนายนี่นะ
มัวแต่ไปเล่นจะดูงานเทศกาลไม่ได้มาดูแคมป์ตัวเองเลย
เอาเป็นว่ารออีกนิดนึงเดี๋ยวงานเทศกาลก็คงเปิดแล้วล่ะ2 วันเองอะ
ถ้าอย่างนั้นเรารีบเตรียมการอัปเกรดแคมป์กันเลยดีกว่า NJ ฉันว่า
ได้เลยงั้นฉันจะออกไปหาฐานให้นายก่อนก็แล้วกันนะจิกกี้
ฉันจะทำการตัดไม้อย่างรวดเร็วให้ชึบชึบชึบ
กล่องจงเปิดแล้วบอกฉันเถิดว่า YouTube จะปลดแบนเมื่อไหร่
ทันแทนไม่มีวัน
ไม่ เอ้ยน้องๆอย่าลืมช่วยกันไปกดรีทวิตเตอร์ด้วยนะ
ใช่แล้วพวกเรายังไม่ยอมแพ้นะครับเราจะพยายามให้ YouTube เนี่ยเห็นข้อความ message ของพวกเราให้ได้เลยพวกเราพยายามกันมาขนาดนี้แล้วทุกคนอย่าเพิ่งแผ่วนะครับสู้ๆทุกคนสู้ๆไปด้วยกัน
ทุกคนตื่นเช้ามาไปกดรีทวิตเตอร์ก่อนเลยโบไปอย่างเงี้ยไปเลย
ช่องเราออกแนวสแปมแล้วตอนนี้
<laughs> เอาก็ต้องสแปมไม่เห็นสิโถเอ้ยทำเป็นเบอร์กันได้ยังไงอ่ะ
ซึ่งในตอนนี้ก็มีช่องอื่นๆที่แบบว่าทำสาย gaming เนี่ยเดือดร้อนกันเยอะพอสมควรเลย
เห็นว่าตอนนี้นะ YouTube เหมือนจะไล่ทำแบบนี้ demonetize อ่ะช่องเกมซะส่วนใหญ่เลยนะเนี่ยโดนกันเยอะมากเลยอ่ะแล้วก็ไม่สามารถจะแก้ไขหรือว่าทำอะไรได้เลยด้วยอ่ะ
เราก็ต้องเป็นกระบอกเสียงต่อไปพยายามทำให้ YouTube รับรู้เรื่องนี้ให้ได้สักวัน
ใช่แล้วพลังของพวกเราจะทำให้ YouTube รับรู้ได้แน่ๆฉันมั่นใจชิกกี้ฉันรู้แล้วทำไงให้ผ่านไป2 วันไวๆมาช่วยเด็กสิ
ทำยังไงเหรอ NJ โอ้จริงด้วย
ไม่แน่ช่วยด้วย
เอาเฮ้ย NJ ไปช่วยเด็กไม่ใช่เหรอทำไมช่วยด้วยซะงั้น
ช่วยฉันนี่ไงช่วยด้วยช่วยฉันก่อนเด็กเอาไว้ที่หลัง
เฮ้ยเดี๋ยวฉันขอคราฟแผนที่ให้ก่อนนะโชเดโอเค
มาสิเจ้าพวกหมาเทพแห่งดวงจันทร์จะลงทันแกเองด้วยนามของเทพเอ็นเจ เจ้าแห่งโรบัค
เจ้าแห่ง Robux เลยเหรอ
ไม่เจ้าแห่งการ spend Robux
โอ้ my god
โอ้ยหมากัดฉัน
ฉันมาช่วยแล้ว NJ
โอ้ยหมากัดฉันแรงมาก
ฉันมาช่วยแล้ว
ช่วยด้วย
NJ ทำอะไรของเธอเนี่ย
จะตายแล้วฉัน
ไหนหมาไปไหนล่ะ
อยู่ข้างในเอาหายไปแล้ว
หมาไม่อยู่แล้ว
เอาละเอาเด็กไปปล่อยก่อนดีกว่า
พะโชฉันได้กระเป๋าแล้วไม่ต้องเป็นไงไม่ต้องแลกขากระต่ายด้วย
เอาพูดฉันลืมเปิดกล่องอะ
โอ้โหอาหารพื้นบ้านเต็มเลย
ไหนแม่ทำไมแมงไม่เปิดอีกนี่วันที่2แล้วนะ
อาจจะเปิดตอนกลางคืนวันที่2หรือเปล่างานเทศกาลส่วนใหญ่เปิดตอนกลางคืนเอ็นเจ
ก็จริงของนาย
โอ้โหแล้วฮาโลวีนแต่จะให้มาเปิดตอนกลางวันจะน่ากลัวตรงไหนเนี่ย
เอาละจะได้หอกมาแล้วแล้วก็กระเป๋าอันใหญ่ขึ้น
เติมเชื้อเพลิงชึบ
จิกกี้นายขยันทำงานหน่อยได้ไหมเนี่ยฮะ
นี่ไงฉันยังตัดไม้อยู่เลยไม่หยุดเลยเนี่ยเอ็นเจ
นี่ฉันก็กำลังแบบว่าทำงานอย่างขมักเขม้นเหมือนกัน
ทำอะไรอย่างนั้นเหรอ
วิ่งหาของกิน
โอ้โหเอ้ย
เอ้าขมักเขม้นคนละอย่างกันไม่เป็นไรเลยเอาล่ะเดี๋ยวฉันขอมาเปิดกล่องตรงนี้ก่อนก็แล้วกันพอจิกกี้ยังไม่มืดอีกเหรอนี่เวลามันผ่านไปแค่ไหนกันแล้วเนี่ยให้ตายเถอะดิฉันวิ่งเล่นอยู่แถวนี้จนไม่มืดสักทีอ่ะ
นี่ไงจะมืดแล้วเอ็นเจอีกนิดเดียว
โอเคเพราะฉะนั้นไกลแล้ว
นี่ฉันมันรอที่งานเทศกาลเลยนะ
โอ้ยนายรอตรงนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวนะตรงนี้มันเขียนไว้ว่าจากคำว่า2วันกลายเป็น1วันแล้วแสดงว่าต้องรอ2คืนหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เป็นไร ใช่เลย <laughs> ใช่หรือเปล่า
นี่ไงมาถึงตอนกลางคืนแล้วมันยังไม่เปิดเลยอ่ะแสดงว่ามันจะต้องมาพรุ่งนี้แน่เลย
โอ้โหเซ็งเหรอ
ให้ตายเถอะก็นึกว่ามาวันนี้ขโมยปืนให้หมดเลยดีกว่าอย่างนี้
ขโมยแล้วฉันลองแล้วขโมยไม่ได้ ลองหมดแล้วเธอ
<laughs> เฮ้ยมันเข้ายากเข้าเย็นอย่างขนาดนี้เดี๋ยวขอกระโดดเข้าไปเลยแล้วกันถ้างั้นฉันนักปีนป่ายอยู่แล้วชึบชึบชึบ
โอ้ยจิกกี้นายระวังถูกยิงร่วงลงมา
นี่ไงฉันโอ้โหหาทางปีนเข้ามาได้เอ็นเจเฮ้ยเจ้าเบยเอ้าเฮ้ยเอ็นเจ
เฮ้ย เป็นยังไงหาเรื่องบัก
ฉันฝังเข้ามาในกำแพงแล้ว
เรียบร้อยชิกกี้นายกลายเป็นไททัน
อ๋อไม่เป็นไรนี่ฉันสามารถเดินออกมาได้โอ้มัน texture มันเดินทะลุเอ็นเจ
แปลกๆ
เฮ้ยเผลอๆนี่ฉันอาจจะกระโดดเข้าไปได้จริงๆก็ได้นะเนี่ย
เฮ้ยแต่ว่าช่วยด้วย
เฮ้ยอะไรเอ็นเจ
หมากัดโอ้ยอุ้ยอุ้ยฉันมีมันน้อย
โหเธอจะได้ตายก่อนเข้าบ้านผีสิงนะเนี่ยดูทรงแล้ว
ฉันจะเป็นผีอยู่ในบ้านผีสิงเนี่ยแหละ
ย่า จะมาปับปับ
ชิกกี้ได้ทำอะไรอ่ะ
ฉันพยายามจะกระโดดเข้าไปสิจึ๊บตี้โหกระโดดขึ้นรั้วมาเลย
โอ้ยความพยายามให้เลยเต็มร้อยให้10
เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีอย่าทำตามนะครับน้องๆการปีนเข้าบ้าน
เดี๋ยว bug เดี๋ยวมันจะ
<laughs> จึ๊บ
bug เอา
ไม่ได้เหมือนจะเข้าไม่ได้จริงๆเอ็นเจจะต้องมี ticket แหละ
ไม่อย่างนั้นเขาจะมี ticket ไว้ให้ทำไมล่ะชิกกี้โอ้ยคืนนี้ก็ไม่มีตัวอะไรมาไล่เลยเหรอโอ้ยเสียงอะไรกันเนี่ยเหมือนเทศกาลจะเปิดแล้วไม่ใช่ตอนกลางคืนแต่ว่าเป็นตอนกลางวันอย่างนั้นเหรอสุดยอดเอาล่ะในขณะที่ชิกกี้นั้นขอตัวไปคลี่ฉันขอมาแอบลองเล่นก่อนดีกว่าจะได้ชนะเจ้าชิกกี้เอาล่ะนี่ไงได้ ticket จริงด้วยชนะ3ได้ ticket 1หรอหรือว่าใช้อะไร3สำหรับ ticket 1อ๋อไม่ใช่โยนห่วงได้3อันจะได้ ticket เหรองั้นลองเลยละกัน1ตัวเล็งเล็งเล่นยังไงเฮ้ยโอ้โหจับเวลาแล้วเหรอโอ้โหสุดยอดความแม่นไม่ลงสักอันสุดยอดเลยอุ้ยไม่มีน่านี่นึกแล้วอันนี้ได้แน่นอนเราอย่าไปยอมแพ้ ไม่นะว้าได้มาแล้วอุ้ยได้มา1อันแต่ชิกกี้ เหมือนจะนับเวลาอยู่แฮะมึงนี่อุ้ยเทคนิคทุกคนพวกเล็งไปเล็งไปเล็งยอดเกือบจะได้เกือบจะได้เรียบร้อยอ้าวทำไมอ่ะเนี่ยลงไปตั้งหลายอันทำไมยังไม่ได้เหรอภาพ1ภาพ2แล้วก็นี่3โอ้ยได้3อันแล้วไงต่อไม่เห็นจะลงมาเลยอะหรือว่าต้องแยกอันอื่นอย่างนั้นเหรออันที่3แล้วปั๊บโอ้ยทำไมอะทุกคนเล่นชนะแล้วไม่เห็นได้เลยอะได้แค่อันเดียวเหรอโอเคแล้วต่อไปมาโยนบาสกันโอ้ยนี่งานถนัดเลย จำได้ว่าเคยเล่นตอนเด็กๆแต่ว่า ตู้เกมแถวบ้านนั้นโยนจนแป้นพังเลยอ่ะ ใช้ step ให้มันเด้งขึ้นไปทุกคนได้มาแล้วอันที่2เฮ้ยไม่เห็นจะยากเลยเอาล่ะเจ้าชิกกี้มาเราจะได้โชว์โซเทียนโซเทียนโซเซียนโซ โชเซียนใช่แล้ว
เฮ้ยเอ็นเจทำอะไรของเธอนี่ไม่เธอไม่รอฉันอย่างนั้นเหรอโอ้โห
เฮ้ย <laughs>
โอ้ my god เล่นไม่รอ
ไม่ใช่ฉันไม่ดูเฉยๆอ่านกฎเฉยๆว่าทำอะไรบ้างยังไม่ได้ทำอะไรเลย
แล้ว candy ที่วางอยู่นี้คืออะไรอ่านกฎอะไรได้ candy ด้วยขี้โกง
ไหนกันเนี่ย
ไม่จริงเอ็นเจไม่จริงเธอเล่นไปแล้ว
โอ้ยมืดแล้วนะชิกกี้เล่นอะไรของนายเนี่ยให้ตายเถอะ
ไหนไหนให้เล่นอันไหนก่อนอ่ะอันนี้เหรอ
อันนี้ฉันยังไม่ได้เล่นเลยอันนี้ยิงปืนชิกกี้
แสดงว่าเธอเล่นอันอื่นไปแล้วใช่ไหม <laughs> เมื่อกี้ที่หลุดพูดออกมาแล้ว
ใช่ฉันเล่นไปแล้วเพราะว่าฉันแค่อยากลองเฉยๆอ่ะ
ไหนอันนี้เล่นยังไงอ่ะ reset ได้ไหม
ก็แค่ยิงอ่ะชิกกี้ฉันอยากใช้ยังยิงอยู่เลยลองโอ๊ยยิงห้า
โอ้ย 3 2 1หมดเวลาแล้วเอ็นเจยิงไม่ทันหรอกวาย 88 เลยนี่
เอ้ยโอ้ ย
reset reset โ
โอเคแล้วลองยิงดู5 ตัวชิกกี้
โค ภายในกี่วิเนี่ย
ภายในทั้งหมด10 วินาที
อุ้ยสุดยอดยากมาก
เอาชิกกี้มันเดินยิง
นี่เป็นไงล่ะเรียบร้อยได้ ticket มาแล้วอ้าวเธอเอา ticket ฉันไป
ticket มันน่าจะรวมกันนะชิกกี้
อ๋อโอเค
และนี่ก็คือหน้าตาของ
เอ้า
ticket ทั้งหมดที่ฉันรวบรวมสะสมมา
เจ๋งแจ๋วเฮ้ยหมามาไงเนี่ย
โอ้ยเก็บก่อน โอ้ยเผลอไม่ได้เลย
แล้วเกมอันอื่นๆมันเล่นยังไงอะเอ็นเจฉันอยากลองดูโอ้อันนี้โยนขวดใช่ไหมอะ
ใช่แล้วโยนวงห่วงให้เข้าขวดไม่ยากเลยนะชิกกี้โหฉันโยนไปได้ตั้งเยอะ
โยนวงขวดให้เข้าห่วง
ใช่แล้วโยนวงขวดให้เข้าห่วงอะไรของนาย
ปุ๊บ อันนี้ไงต่อแล้วก็โยนชึบ
ป้าบเข้าไปอย่างนั้นเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยทำไมมันไม่เข้าไอ้เจ
มันต้องเล็งดีๆลงพยายามเล็งไปปลายขวดใช่เลยอย่างนั้นเลย
โอ้ นี่เหรอโอ้อย่างนี้นี่เองอันหลังง่ายจังเลยแต่อันหน้านี่โยนไม่เข้าโอ้นี่ไงเข้าแล้วเข้าแล้วนี่โอ้โหระดับเทพ
อันน่าโยนยากมาก อุ้ย อ้าว
โอ้ยโยนยากจังเลยนี่โยนใส่หัวเธอ
โอ้ยจิกกี้มันโยนได้ด้วยเหรอ
แล้วไหนแล้วนี่คืออะไรโอ้บาสเกตบอลโอ้โหของชอบฉันเลยดิ
อันนี้โอ้บาสบาสเกตบอลนายถนัดนี่นา นายเป็นนักบาสเก่าไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้วดูสีตัวฉันก็รู้ว่าสีเหมือนลูกบาสเนี่ยเก่งแค่ไหน
<laughs> มันหมายความว่าอย่างนั้นเหรอนะ
เดี๋ยวฉันจะโยนให้ดูเนี่ยฉันจะโยนจากตรงนี้ไปเลย
พูดไปจิกกี้พูดไปเดี๋ยวฉันจะรอดูความอับอายของนาย
นี่ดูนี่ฉันโยนจากหลังคาตรงนี้เอ็นเจ
นายโยนมาเลย
เอาแล้วนะนี่คือการชูต3แต้มของจริง3 2 1พระจึบพิว
2 1 ปิ้ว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 
เฮ้ยทำไมมันโยนไม่ถึงอะเนี่ย
เฮ้ยเหนื่อยใจไปหาของกินก่อนดีกว่า
พระจึบปึ๊บนี่เป็นไงล่ะเอ็นเจไม่ลงอยู่ดีไปดีกว่า
ไม่ลงเลย
เฮ้ยมันเปิดแล้วเนี่ย
โอ้ยใช้เอาแต่ว่ายังไม่ได้ใช้ ticket เลยนะ
อ๋อแต่ว่ามันบอกว่าได้ ticket ครบแล้วอ่ะไม่จำเป็นต้องใส่เข้าไปหรอ
อ๋ออย่างนั้นเองไม่เป็นไรก็เก็บเอาไว้แล้วกัน
งั้นถ้าอย่างนั้นแล้วก็เอ็นเจ
หาของกินก่อนชิกกี้
ใช่ฉันจะหิวตายแล้ว
โอ๊ยบ้านเราถูกบุกคืนนี้แต่ว่าเราไม่สนใจเพราะว่าเราจะเข้าไปวิ่งหนีกวาง
มันจะเจออะไรข้างในบ้างเนี่ยฉันเริ่มหวั่นๆแล้ว
เอามันก็ต้องมีกวางอยู่แล้วไหมอะเพราะกวางมันไม่ออกมาไล่เราหลายวันแล้วเนี่ย
อ๋อนั่นสิก็จริงแฮะ
สงสัยจะเดินหลงทางอยู่ในนั้นแน่เลย
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็อย่ารอช้าอยู่ใหญ่เราไปกันเลยดีกว่าเอ็นเจ
นายควรจะมีฟักทองติดตัวไปสัก 2-3 ลูก
ฉันติดมาแล้ว
แต่ฉันไม่
ฉันมีเนื้ออีก3ชิ้น
เนื้อของฉันโอเคได้แล้ว
ถ้าอย่างนั้นล่ะก็ไปลุยกันเลยเอ็นเจ let's go
Let's go โอ้ ที่นี่ที่ไหนกันเนี่ยชิกกี้แล้วรีบตามเข้ามาเลยมืดชะมัดเลยอ่ะ
โอ้ my god จะเข้าไปเจอกับอะไรล่ะเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ชิกกี้นี่มันคุณลุงอ้า
คุณลุงอ้า
ไม่ใช่
ใครคือคุณลุงอ้าเอ็นเจ
คุณลุงที่อยู่ตรงข้างนอกนี่นะคุณลุงพัมกินทำไมถึงกลายเป็นอย่างนี้ไปได้อ่ะ
เฮ้ยโดนใครฆ่าล่ะเนี่ยแบบนี้
โอ้ยเสียดายยังไม่ได้ของ
คุณลุงแลกของแลก candy โอ้ my god
ทำไมตายแล้วไม่มี candy ร่วงอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ย
เมื่อไหร่จะเช้าเลยเอ็นเจเจ็บจังเลย
อันนี้คืออะไรชิกกี้
เฮ้ยนั่นมัน
อ๋อทางออก
อ๋อโอเค
เอาล่ะมาเริ่มไปกันเลยดีกว่าเริ่ม
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะไรอะไรอ่ะเดี๋ยวยิงเลย
เธอไม่เห็นเหรอเมื่อกี้เนี่ย
ไม่เห็นมีอะไรเลย
กวางวิ่งตัดหน้าไปเป็นตัวเลยอ่ะกวางเจ้ากวางผีอ่ะ
ใช่เปล่า
ใช่โอ้โหเอ็นเจเธอนี่ไม่ช่างสังเกตเลยนะเมื่อกี้
ชิกกี้เสียงอะไรโอ้ยจะตายเพราะว่าโดนเจ้าพวกนี้ไล่กัดนี่แหละฉันว่า
นี่แน่เฉาะเข้าให้เกือบตาย
เอา จะทำเป็นอาหารน่ะชิกกี้
เอ๊ะแต่เมื่อกี้ที่ฉันเห็นเจ้ากวางมันวิ่งมาจากทางนู้นแล้วก็วิ่งไปทางนี้เอ็นเจ
ทำไมเช้าแล้วที่นี่ถึงไม่สว่าง
โอ้ก็มันคือบ้านผีสิงยังไงเล่าโอ้ถ้ามันสว่างมันก็ไม่ใช่บ้านผีสิงอะสิ
เอาล่ะฉันพร้อมแล้วชิกกี้ไม่ดีนะฉันเอาไฟฉายมาด้วยเอ๊ะตรงนั้นคืออะไรอ่ะ
เราจะเดินตามเจ้ากวางไปไหมเมื่อกี้เนี่ย
ถ้าตาม step แล้วเวลาเรามาที่เขาวงกตชิดขวาเราจะรอดเสมอไม่ใช่เหรอ
ชิดขวาโอเคกันชิดขวาไปก็ได้
ป้าบโอ้ชิดขวาปิดนะ
เฮ้ยเอเจตรงนี้มีกล่องด้วย
อุ้ยกล่องทำไมนายเปิดได้คนเดียวอ่ะ
ไหนเธอเปิดไม่ได้เหรอก็เปิดได้ดีนะอะโถเอ๋ยปืดปืดปืดเปิดส
เปิดได้ ป้าบีอู้
โอ้ candy เต็มเลยเดี๋ยวนะน้ำยา
อันนี้อะไรเอ่ย
รูปแบทแมนเอ็นเจ
อันนี้อะไรเอ่ย
ขวดสีแดงไม่เคยอ้าวอะไรอะเอ็นเจเจ็บนะ
อันนี้คืออะไรลูกบอลเหรออ๋อฉันโดน
โอ้ฉันได้ speed boost เอ็นเจดู boost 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 โอ้เป็นไง
โชคร้ายอ่ะ
แล้วถ้าฉันใช้บ้างล่ะก็จะโป้งนี่
โชคดีทั้งคู่เลย
โอเคฉันได้ no hunger loss ไม่หิวไม่หิว เอ็นเจรีบๆเดินมาสิโหช้าจังเลย
โอ้ยนายแน่ใจเหรอไปทางเนี้ย
โอ้ยทางตันเอ็นเจ
โถเอ้ยชิดขวาสิชิกกี้เมื่อกี้เราเลี้ยวมาพอเราเดินมา
นี่ไงก็ทางตันนี่ไงเลี้ยวขวาก็ทางตัน
ทางนี้ต่างหากเรา
เอ็นเจฉันว่าเธอหลงทางแล้ว
ฉันอยู่ทางนี้
เธอหลงทิศง่ายอ่ะเอ็นเจเธอจะเป็นคนตามนำจริงๆเหรอ
ฉันจะเป็นคนนำเอง
โอเค
เชื่อฉันรอดแน่นอน
แล้วไปทางไหนต่อ
แล้วก็ชิดขวา
ชิดขวา ปั๊บปั๊บปั๊บกลับมาที่เดิมเอ็นเจ เอ็นเจนี่มันวนอยู่ที่เดิมแล้วเนี่ย มันต้องชิดซ้ายหรือเปล่า
ชิดซ้ายปั๊บใจเลย
โอเคอ่ะชิดซ้ายเธอนำอ่ะ
แบตเตอรี่ไม่มีแล้วนะชิกกี้
งานเข้าแล้วแบตเตอรี่ก็หมดแล้วเธอก็เดินหลงทางอีก
อ๋อฉันรู้แล้วเดินตามโคมไฟนี่ไปนี่ไง
ไม่เดินตามลูกศรต่างหากละเอ็นเจ โอ้ยพวกเราสองคนนี่เข้าเขาวงกตของจริงนี่คือหลงแน่นอน
หลงแน่นอนนี่โดนหลอกแน่
ว้าย โอ้ my god อะไรกันล่ะเนี่ยอุ้ยนี่ไงเจอกวางด้วยเอ็นเจ
ไม่ใช่กวางนั่นแพะ
เจอแพะใช่เจ้านี่มันจะ เดี๋ยวมันแค่ป้ายธรรมดาเอ็นเจโถเอ้ย
เลย
แสดงว่าทุกอย่างในนี้อาจจะเป็นแค่แบบว่าของปลอมทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
ก็ไม่น่าใช่นะตัวที่วิ่งผ่านเมื่อกี้เหมือนจริงมากเลย
ตุ๊กตาไงตุ๊กตาโอ้โอ้กอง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 
โอ้ยทางตันน่ะชิกกี้
ไม่เป็นไรเมื่อกี้นี้ฉันเห็นทางแยกอีกทางนึงชึบโอ้ย
คราวนี้ได้เป็นแอปเปิลมาด้วย
ฉันได้ candy corn หน่อยเอ็นเจ
นี่หรือว่าอันเดียวกันหรือเปล่า
กลวย
เอามาทำไมอ่ะ
กลวยกั้นวางกั้นรถ
นี่ของฉันเป็นของหวานนะ
โอ้ my god แล้วถ้ากินอ๋อโอ้โหไปเลยเอ็นเจปู
กินแล้วได้ทั้งคู่เลยอ่ะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้เมื่อกี้นี้ฉันเห็นป้ายนี่ทางนี้เลย
ป้ายอะไรของนายอะดูไหมอ่ะ
ไหนโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวข้างหลังนี่คืออะไรข้างหลังข้างหลังนี่คืออะไรเอ็นเจ
วิ่ง
วิ่งอยู่วิ่ง
วิ่งชิกกี้ทางนี้
โอเคโอเคโอ้โหโอ้โห
โอ้ย
เธอพาไปถูกทางไหมเนี่ยเอ็นเจ
ฉันไม่รู้มี
อุ้ยมี
อันนี้อะไร
อ๋อนี่เติมไฟเอ็นเจเติมไฟว้ายว้ายทางนี้เอ็นเจมานี่เร็วเอ็นเจ
เติมไฟเติมไฟโอ้ย
อุ้ยทางตันเจอหมาเจอหมาโอ้โหเจอหมาเจอหมาเจอกวางเอ็นเจไม่รอดแน่แบบนี้โอ้โหเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวทางนี้นี่เอ็นเจนี่ไปอย่างนี้ไปอย่างนี้
อ้าว
เอ็นเจตามมาเร็วตามมาเร็วตามมาเร็วเลี้ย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 ว
หมาจะกัดฉัน
โอ้หลบซิกแซกซิกแซกไปโอ้ my god โอ้เดี๋ยวไปทำไมเป็นการลุยเขาวงกตที่แบบว่าโอ้โอ้โอ้
เติมไฟก่อนเติมไฟ
เอเจถึงแล้วถึงแล้วถึงทางออกแล้วโอ้ไม่นะเอเจไม่
เราจะมาเริ่มกันใหม่
เฮ้ยโอ้มาเกิดที่แคมป์แล้วมาเจออะไรกันเนี่ย
ต้องเป็นเพราะนายแน่เลยชิกกี้ฉัน
โอ้โหทำไมการแบบว่าลุยเขาวงกตของพวกเรามันอนาถอย่างนี้ล่ะเนี่ย
ใครๆเขาก็ต้องมีผิดพลาดกันได้ทั้งนั้นแหละฉันว่าอุ้ยแต่นี่คืออะไร
อุ้ยไฟแคมป์ดับยังไงล่ะเอเจรอแป๊บนึง
นี่ได้เติมแคมป์ไม่เต็มอย่างนั้นเลย
อย่าชึบอ๋อออกไปซะดิเป็นไงล่ะฉันช่วยชีวิตเธอไว้ขอบใจซะ
มันดับอีกแล้วชิกกี้
เฮ้ยเมื่อไหร่จะเช้าแล้วเนี่ย
โอ้จับเร็วจับโยนลงไปเลย
อุ้ยโอ้โหกวางเกิดไม่พักเอ็นเจ
โอ้ยเกือบเลย
เดี๋ยวฉันรีบเฉาะต้นไม้แป๊บนึงนะทำไมชีวิตวันนี้มันทุลักทุเลจังเลย
ทุลักทุเลแปลกๆเลยชิกกี้อู้เช้าแล้ว
เฮ้ยเช้าสักทีเอาล่ะเรารีบเข้าไปบุกเลยตอนเช้าดีกว่าฉันว่า
โอ้ยของหกหมดเลยของตกหมดเลยอ่ะ
ของกิน เราหายหมดเลยเอ็นเจ
เหมือนกับว่ามันหายไปพร้อมกับเราหายไปพร้อมกับวิญญาณของเรา
ใช่แล้วฉันอยากกินอาหารยำแต่ดูแล้วเมื่อกี้นี้ทางในนั้นก็ไม่ได้วักวนหรือยาวมากเท่าไหร่นะเอ็นเจน่าจะวิ่งสามารถแบบสำเร็จได้ภายในวันเดียว
ฉันก็คิดว่าหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
ต้องรีบเข้าตั้งแต่ตอนกลางวันนี่แหละฉันว่าไปกันเลยดีกว่า
ไม่มีอาหารเลยนะชิกกี้เอาเดี๋ยวไปยิงเจ้าพวกนั้นเอาก็ได้
เอาแหละไปกันเลยขออีกรอบนึงเอ็นเจรอบนี้ผ่านแน่นอน
วัวผานแน่นอนเพราะพวกเราคือ
ชิกกี้เอ็นเจสุดโหด
หลงทางอ๋อที่นี่มันมืดตลอดทางตลอดเวลา
ใช่แล้วเพราะฉะนั้นอาจจะต้องใช้ความเร็วในการวิ่งไปเลยเอ็นเจ
โอดโอดทางไหนอ่ะ
ทางนี้ทางนี้ฉันจำทางได้แม่นทุกทางไม่ต้องห่วงวิ่งตามฉันอย่างเดียวเลยนะโอเคไหม
ฉันเชื่อใจนายชิกกี้ฉันรู้ว่านายทำได้
ตามมาเลยฉันจำทางได้ทุกอย่างแล้วนี่โอ้โหเขาวงกตกระจอกเลี้ยวซ้ายตรงนี้ชึบ
โอ้โหจะเรียกเป็นเขาวงกตทำไมในเมื่อเราจำทางได้
ทางนี้เลยเอ็นเจโอ้โหสมองฉันนี่อย่างกับคอมพิวเตอร์ AI ขั้นสูงนี่แล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้โอ้โหเป็นไงล่ะแล้วก็เลี้ยวขวาตรงนี้แล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้แล้วก็เลี้ยวขวาตรงนี้อีกทีนึง
สุดยอด โอ้ยซ้ายขวาลูกซ้ายขวานั่นหนัง
แล้วก็ซ้ายตรงนี้แล้วก็ขวาตรงนี้โอ้โหมันมีป้ายบอกทุกที่นะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
นี่ไงแล้วก็เลี้ยวขวาตรงนี้แล้วก็เลี้ยวขวาตรงนี้ทีนึงโอ้ยเราก็เจอหมาแล้วนี่โอ้ย
โอ้ยนี่ไง ticket แล้วก็ของกินของฉัน
เอ็นเจช่วยฉันด้วยมันมีหมาอยู่ตรงนี้
ชิคกี้นายอยู่ไหนอ่ะ
เอ็นเจอย่าบอกนะ
โอ้ยตกใจหมดเลยเฮ้ยตรงนี้คืออะไรอ่ะกล่องใหญ่
โอเค นี่แหละ ใช่แล้วฉันว่ามันคือเส้นชัยแหละ
โอ้แล้วเราจะจำทางออกได้ไหมเนี่ยโอ้ย
เปิดเลยชึบเฮ้ย
ชุบเป็นไงท่านเขาเด็กกูรอ
ว้าวชุดแจ็คราโอ้ว้าวโอ้
สุดยอ
my god ว่าแต่มันทำอะไรได้ล่ะ
ด อันนี้คืออะไรอ่ะ
คือทางออกไงเอ็นเจใช่ไหม
ใช่แล้วล่ะ
โอเคโอ้โหรางวัลของ
ว้า
The Maze นี่ก็คือผ้าคลุมแดกคูรานี่เอง
ใช่แล้วเหมือนมันจะมีความสามารถด้วยนะแต่ฉันมันเหมือนแบบว่าเห็นหลอดเลือดไหมอ่ะชิกกี้
ใช่ฉันก็เห็นหลอดเลือดเหมือนกันแล้วมันทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวลองไปยิงดูก่อนอาจจะแบบว่าโดนโจมตีแล้วเลือดเพิ่มขึ้นหรือเปล่า
เฮ้ยโอ้โหจะอะไรขนาดนั้น
โอ้แดคูล่ามันก็ดูดเลือดยังไงล่ะ
ดูดเลือดงั้นเดี๋ยวฉันไปพวกเราไปกินเลือดกัน
บุงอีกอย่างหนึ่งนะอาชีพใหม่ตอนนี้มันมีมาด้วยนะมันคืออาชีพแดคูล่าด้วยแวมไพร์อะแวมไพร์
แวมไพร์โอ้ my god เดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาเล่นให้น้องๆดูดีกว่า
โอเค
เอาแหละเจ้าหมาไหนดูหน่อยส
เนี่ยลองโดนสิวบดูสิชิกกี้
กัดฉันเลยโอ๊ย
ไปไง
โอ๊ย
ตายถึกขึ้นไหม
โอ๊ยเจ็บโอ๊ย
ไม่เลยนะชิกกี้เนี่ยเราจะตาย
อุ้ยถึงตอนกลางคืนแล้วเอ็นเจเลือดฉันเพิ่มเอ้ยหลอดเลือดอ๋อโอเคเข้าใจแล้ว
ยังไง
เข้าใจแล้วมันมีหลอดเลือดอยู่หลอดเลือดมันจะเพิ่มในตอนกลางคืน
แล้วทำไมตายหลอดเลือดเพิ่มยังไงนะตายเฉยเลย
ตอนกลางคืน เห็นไหมล่ะหลอดเลือดด้านซ้ายมันค่อยๆเพิ่มนะเอ็นเจดูสิ
โอ้จริงด้วย
แสดงว่าตอนกลางคืนเรามีหลอดเลือดเพิ่มอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยเอาเพื่อนฉันขึ้นมา
แล้วหลอดเลือดนี่มาทำอะไรได้แล้วเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะอาจจะแบบว่ารอเต็มก่อนหรือเปล่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บอุ้ยอุ้ยถอยหลัง
โอ้ยเกือบตายเอ็นเจเกือบตายสเต็ปเทพ
จุ๊บปุ๊บจะเต็มเอ้าแคมไฟ
คำไฟไม่มีเอ็นเจโอ้โห
อุ้ยสวยเลี้ยว
เธอต้องจุกกับมันไปเรื่อยๆจุกกับมันไปเรื่อยๆชึบนั่นแหละแบบนั้นแหละว่าแต่หลอดเลือดจะเต็มแล้วจะเกิดอะไรขึ้นเอ็นเจ
สวย เฮ้ยเชื่อ อุ้ย จะเกิดอะไรขึ้น
ชึบชึบชึบมา
เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร
อ๋อเลือดของเธอเพิ่มขึ้นเอ็นเจมันหิวมันหิว
โอ้ยสุดยอดเลยนะเนี่ยถ้าอย่างนี้เนี่ย
โอ้โอเคทำให้เราสามารถเอาชีวิตรอดในตอนกลางคืนได้ดีขึ้น
วิ่งได้ทั้งวันเลยครับจังหวะนี้
โอ้แต่ว่ามันรอนานอยู่นะกว่าเลือดมันจะรีแหละ
เอ้ยไม่ติดป้ายได้ยังไงกันเนี่ยโอ้ยกะจะลากไม้ติดป้าย
โอ้โหคืนนี้เธอจะอาจจะสามารถเอาชีวิตรอดไปได้เพราะว่าผ้าคลุมแวมไพร์นี้ก็ได้นะ
เหมือนจะทำให้เดินไวขึ้นด้วยหรือเปล่าจิกกี้ฉันไม่แน่ใจ
โอ้โหอย่างนั้นเหรอโอ้โหชู
หม ดจะรอดจริงไหมเนี่ย
เอ็นเจเลือดจะไม่เต็มอีกเหรอ
ไม่เต็มโอ้ยโอ้ยเช้าสักทีขอร้องขอร้องย่าย่าพี่ครับ
คือโอ้โหเฮ้ยไฟฉายหมดแล้วเหรอ
อุ้ยหมดแล้ว
เอ็นเจระวังตกลาวา
ลาวาไหม
โอเครอดมาได้โอ้โหนี่เธอรอดมาได้เพราะว่าเสื้อคลุมมันนี้เลยเนี่ย
โอ้โหไม่อย่างนั้นเราจะไม่รอดหรอกนอนแมวแน่เลย
โอเคในตอนนี้เราก็รู้ความสามารถของผ้าคลุมแวมไพร์นี้แล้ว
ใช่แล้วแล้วก็ไปให้ถึงจุดมุ่งหมายของเขาวงกตแล้วเราจะได้อะไรเราก็รู้หมดแล้วนั่นก็คือได้เจ้านี่ยังไงล่ะ
เฮ้ยอันนี้ฉันเอง
ไม่หมายถึงที่ฉันใส่อยู่
โอเคโอเคเขาวงกตก็เป็นอย่างนี้นี่เองแล้วของรางวัลก็เป็นอย่างนี้ถือว่าวันนี้ภารกิจสำเร็จแล้วกันนะเอ็นเจ
ใช่แล้ว
เอาแหละถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับทุกคน
แล้วเจอกันใหม่เวลาเดิมวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนไปละบ๊ายบาย
บ๊ายบายเดี๋ยวมาเล่นคลาสใหม่ให้ดู
เออ